ครับก็มาดูข้อที่ สามสิบแปด นะครับ วางเครื่องมือวัดระดับความเข้มเสียงห่างจาก ลำโพง สิบ เมตร พบว่าระดับเสียงเท่ากับ หนึ่งร้อย เดซิเบล กำลังเสียงจะมีค่าเท่ากับกี่วัตต์นะครับ นี่คือโจทย์นะครับ ก็มาดูวิธีทำเลยนะครับ วิธีทำนะครับ ก็ จากโจทย์นะครับ สิ่งแรกนะครับที่เขากำหนดมาให้นะครับ ก็คือตัวของ ระยะห่างนะครับของลำโพงนะครับ ก็คือตัว R นะครับ เท่ากับ สิบ เมตรนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่เขากำหนดก็คือตัวของระดับเสียงนะครับ ก็คือตัว เบต้านะครับ ให้มานะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย เดซิเบลนะครับ โจทย์นะครับให้หากำลังเสียงนะครับ ก็คือตัว P นะครับ เท่ากับ เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ก็มาเริ่ม เราจะหา P นะครับกำลังเสียงนะครับ จากสูตร I เท่ากับ P ส่วน สี่ พาย R กำลังสองนะครับ ตรงนี้ ซึ่งเรายังไม่รู้ค่าของตัว I นะครับ ตรงนี้เราจะหา I ก่อนนะครับ ถึงจะมาแทนในสูตรนี้เพื่อหา P ได้นะครับ ฉะนั้น เราจะหา I ก่อนนะครับ ซึ่งเราจะหาจากสูตรก็คือ หา I ก่อนนะครับ ก็ จาก สูตรนะครับ เบต้าเท่ากับเบต้าเท่ากับ สิบ ล็อก I ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง นะครับ จากนั้นเราก็แทน ตัวของเบต้าลงไปนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย เท่ากับ สิบ ล็อก I นะครับ ตัวนี้เราหานะครับ เราก็ติดไว้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำสิบนะครับ มาตัดทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ สิบ ฝั่งนี้เป็น หนึ่ง นะครับ เราก็จะได้ก็คือ สิบ เท่ากับ ล็อก I ส่วน สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะเปลี่ยน สิบ นะครับ ฝั่งนี้ให้อยู่ในรูปของล็อกนะครับ เพื่อจะตัดล็อกนะครับ ก็จะเป็น ล็อก สิบ ยกกำลัง สิบ เท่ากับ ล็อก I ส่วน สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง นะครับ ทีนี้เราก็ตัดล็อก ตัดล็อกนะครับ ทีนี้เราก็ย้ายข้างหา i ได้เลยนะครับ ก็คือเราจะเอา สิบ ยกกำลังลบสิบสอง ขึ้นไปคูณนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ i นะครับเป็น i จะเท่ากับ สิบ ยกกำลัง สิบ คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบสอง นะครับ ฉะนั้น i เราก็จะมีค่า สิบ ยกกำลังลบสอง วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ ตัวนี้ i ของเรา สิบ ยกกำลังลบสอง วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ เราได้ i มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำตัว i นะครับมาแทนนะครับ i ก็คือ สิบ ยกกำลังลบสองนะครับ มาแทนลงในสูตรนะครับ เพื่อหา p นะครับ เราก็จะได้ i เท่ากับ สิบ ยกกำลังลบสองนะครับ เท่ากับ p ส่วนด้วย สี่ พาย r นะครับ r ตัวนี้ r กำลังสองก็คือ สิบ ยกกำลังสองนะครับ จากนั้นเราก็ย้ายข้างหา p นะครับ เราก็จะได้ p เท่ากับ สี่ พายคูณ สิบ ยกกำลังสองคูณ สิบ ยกกำลังลบสองนะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้ p นะครับ เท่ากับ สี่ คูณอยู่กับพายนะครับ ก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ ทีนี้เลขยกกำลังตัวนี้ สิบ ยกกำลังสองกับ สิบ ยกกำลังลบสองก็ตัดทิ้งกันไปได้เลยนะครับ ฉะนั้น ฉะนั้นเราจะได้ p นะครับ ก็คือ สี่ คูณ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็คือจะได้เท่ากับ สิบสองจุดห้าหก หรือประมาณนะครับ ประมาณ สิบสองจุดหก วัตต์นะครับ ข้อนี้ตอบ สิบสองจุดหก นะครับ ตอบข้อที่สองนะครับ กำลังเสียงมีค่าเท่ากับ สิบสองจุดหก วัตต์นะครับ